วันนี้มาทำเมนูอ่อมอึ่งหรือแกงแคอึ่งครับเนาะ แถวบ้านผมเรียกว่าแกงแคอึ่งครับผม อึ่งย่างครับผม ย่างแค่พอเหลืองก็ได้ครับผม ไม่ต้องเอาซุกมาครับผม ทำการล่างครับผม เอาขี้เอาไส้ออกครับผม เสร็จเรียบร้อยก็ ทำการ ซับเป็นชิ้นครับผม เป็นชิ้นพอคำครับผม ตามความชอบเลยครับผม ตำเครื่องครับผมใส่เกลือครับผม กะปิครับผม ข่าพริกแห้งครับผมหอมกระเทียมตะไคร้ครับผม โขลกรวมกันครับผม โขลกให้ละเอียดหรือแค่พอหยาบก็ได้ครับผม น้ำมันครับผมน้ำมันพืชครับผม เอาเครื่องแกงลงไปผัดกับน้ำมันครับผม เพื่อให้เกิดความหอมครับผม ความหอมของเครื่องแกงครับผม เริ่มหอมแล้วครับผม ตามด้วยอึ่งครับผมอึ่งที่เราซับเป็นชิ้นครับผม เอามาผัดรวมกับเครื่องแกงอีกทีครับผม เพื่อความหอมครับผม ตามด้วยน้ำล้างครกครับผม เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับผม ไม่ต้องเติมเยอะครับผม แกงผักเติมน้ำน้อยๆครับผม ใส่ผักครับผมผักตามความชอบเลยครับผม อ่อมหรือแกงแคนี่คือบ่มีผักตายตัวครับผม ชอบกินแบบไหน หามาใส่แบบนั้นครับผม คนให้เข้ากันครับผม ทิ้งไว้เดี๋ยวน้ำผักที่เราล้างหรือแช่น้ำ จะออกมาครับผม ผักเริ่มสุกแล้วครับผม ปรุงรสได้เลยครับผม ใส่รสดีครับผม ตามด้วยชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย นัวหลายครับผม ตามด้วยปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าครับผม ผมใส่สองทัพพีครับผม แล้วแต่ความชอบเลยครับผม ซุปหอมๆครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม